กี่สวัสดีดาบโยมมาจากกราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาแข่งที่นี่เลยบิ๊กซีจันทบุรีนะครับผมนะครับวันนี้เราจะมาแข่งอะไร เรามีความแค้นในที่เซ็นทรัลมาแล้วนะครับกับ Open Box Upgrade วันนี้เราไม่เคยจำครับ เราจะมาแข่งกันอีกทีนะครับ ที่บิ๊กซีจันทบุรีกับที่เดิมเลยครับ Mini four Wheel จันทบุรีออกสปูดนั่นเองไป ลงทะเบียน ห้าครับห้า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอห้านี้ พี่ไปก่อนเลยอ่ะหนึ่งสองพี่ไปก่อนเลยอ่ะโอ้ รุ่นล่าง ยังมีเวลาแก้ไป เมื่อสักครู่ไป เข้าไปอยู่ในซอกของราง มอเตอร์ได้ ไหม้ไปแล้วอันหนึ่งนะครับ ก็กำลังแก้อาการอยู่นะครับมีเสียงแปลกๆตั้งแต่ เอาขึ้นมา มาซ้อมแต่เช้าพังแต่เช้าอ่ะ มาอันแรกเลยก็เปลี่ยนชุดไฟ ชุดแรกเลยเพราะว่าปิดสวิตช์ไม่ได้ วันนี้มาแข่งครั้งแรกก็ หลังจากไม่ได้แข่งมานานก็ เจอปัญหาอย่างเดียวเลย ยังโชคดีที่ยังเหลือ มอเตอร์อีกตัวหนึ่ง ก็พอวิ่งได้ แต่ก็มาเล่นสนุกครับ ผลจะเป็นยังไง ติดตามไปดูกันนะครับ ทำต่อ เอาแล้วครับผมวันนี้ก็สัมภาษณ์กันสักหน่อยสำหรับนักแข่งว่าเตรียมพร้อมกันมาระดับไหนแล้ว สวัสดีครับเพื่อนเอิร์ก
สวัสดีครับ
อ้าววันนี้กี่คันเพื่อน
สองพันครับ
สองคันเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เอาไปเจ็ดสิบก่อน
เฮ้ยเจ็ดสิบเองเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่รถนายแรงอยู่นะวันนี้เตรียมมาเป็นรุ่นไหนบ้าง
เอฟ ทู ครับสองคันเลย
เป็น Super Two สองอันเลยโอ้ยนี่มีสวยๆอีกหลายคันเลยผมต้องบอกเลย B-Max ของเอิร์กนะให้ดูก่อนเลย คือ B-Max ของเอิร์กแต่ละคันอะ คือสวยสดงดงาม ตกตกมูลค่าคันหนึ่งประมาณเท่าไหร่เพื่อน
รถแท้ก็จะประมาณสี่พันบวกๆครับ
สี่พันบวกบวกอ่าตัวไหนแพงสุดเพื่อน ชี้ให้ดูหน่อย
นี่ไง
ตัวนี้อ่ะโอ้โซนิก
เก้าห้า
โซนิกเป็นอ่าเฟรมของมาร์คเฟรมนะครับ ตัวนี้ไม่บอกมูลค่าเนาะโอเค
ครับผม
แต่ตัวนี้ยังเจ๋งสวยสวยสวยจริง นี่ครับ อ่า บอกไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้เนาะ
ใช่ใช่ใช่อย่าอย่าออกสื่ออย่าออกสื่อ
โอเคโอเคโอเค โอเคขอบใจมากเพื่อน
ครับผม
ขอให้วันนี้เฮงๆชนะชนะเว้ย ก็ลายต่อไปกันเลยดีกว่าข้างๆกันเลย อันนี้นี่แชมป์ที่เซ็นทรัลมาก่อน แล้วล่าสุดได้โครงคาร์บอนไป
ได้ครับ
อ่าใช่ วันนี้เตรียมมากี่คัน
วันนี้เตรียม มาสามคันครับ
มาสามมี
ก็ทูวีแซเอ็มเอ
อันนี้เอ็ม เอ
ใช่ครับ
ก็จะมีมอเตอร์กลางมาคันหนึ่ง
อยากลองอยากลองแต่หลักๆก็นี่เลย
อยากลอง ใช่ซูเปอร์ทูหมูขับด้าง
หมูหันหลัง หมูหมูหันหลัง
หมูหันหลังหมูหันหลังขับได้ด้วย
นะ หมูหันหลัง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าจะหลุดรางหันหลังกลับมาหรือเปล่า
ได้ครับ เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อน
วันนี้วันนี้เต็มร้อยเท่าไหร่
โอ้ยร้อยห้าสิบแหละ เดี๋ยวต้องลองซ้อมก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องลองไปซ้อมก่อน
ได้ได้เจอกัน โอเคชนมา
โอเค
ไป
ครับ
โอเคครับ มาสัมภาษณ์คนนี้นี่คนนี้ระดับปรมาจารย์
ก็พูดไป
มีรถมาแล้วมากกว่ากี่คันครับพี่หนุ่ย
ประมาณ เกือบยี่สิบคันครับผม
ยี่สิบคัน
ประมาณนั้น
อ่า ล่าสุดคันไหนครับ ขอโชว์หน่อย โชว์ของหน่อย
ล่าสุดคันไหนเอาบิ๊ก
ที่ที่บอกเพิ่งทำมา
เพิ่งทำมาอ๋อ
เออ นี่น้องประวานขาว นี่โคตรหล่อ รถพี่เขาบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวกระเจียวเลี่ยมทอง
อุ้ยจ้า
อ่า
ตายแล้วเรื่องทอง
แล้ววันนี้วันนี้แข่งอัพอ่ายามาไหลไหมครับพี่
ลงครับผม
ผมมาอัปเกรดลงมากี่คันพี่ วันนี้
ลงสี่เบอร์
สี่เบอร์แต่ลงกี่คัน
ลงสามคัน
สามคัน โอเคโอเค
ครับผม
วันนี้เต็มร้อยให้พี่พี่ให้เท่าไหร่
สองร้อย
เฮ้ย ไอคนเมื่อกี้ร้อยห้าสิบ
ผมสองร้อยเลยอ่ะ
นะนี่ไอคนเมื่อกี้เจ็ดสิบ เอ้ยนี่เราเล่นเจ้าเกหรือเปล่าเนี่ย
โอเค
อ่านี่อุปกรณ์แกครบสุดแล้วนะสำหรับพี่หนุ่ยนะ
ไม่เน้นแรง
ไม่เน้นแรงเน้นอะไรครับ
เน้นเยอะ
เขาเรียกว่า
เน้น เน้นลกๆเลย
อ่า เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
ถูกต้อง
อ่า โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันพี่ชนมา เอ้ย คนนี้เขาเรียกว่าไงอ่ะ แชมป์อัปเกรดสองสมัยติด แล้วเพิ่งเล่นด้วย รุ่นใหม่ไฟแรง ไม่รู้มันจะเก่งมาจากไหน น้องชายผมเองน้องเอกครับผม เอ๊สวัสดีครับ น้องเอกวันนี้กี่คันครับ
สี่พี่เฮ้ยไม่ใช่
สี่สี่เลยเหรอ
ไม่ใช่คันเดียวคันเดียว
มาคันเดียว
มาคันเดียวครับ
มาคันเดียวแต่ลงกี่เบอร์
ใช่ครับ สี่เบอร์ครับ
เมื่อกี้เขาให้หนึ่งร้อยเต็มเท่าไหร่ เราร้อยเต็มเท่าไหร่
สามไปเลย
สามร้อย รถผมบอก
ผลผลขิง
บอก ผมคนขิงเนาะ
ผลขิง ใช่
เออ คือสนามนี้คือสนามขิงแหละ
ใช่ครับ
เออ คิดดูนะ น้องไม่มีอะไรเลยแล้วมีรถน้องหมูน้องหมูชมพูคันเดียวเลย น้องสังเกตไหมสนามนี้น้องหมูชมพูเนี่ย มาเป็นแบบเบอร์ต้นๆเลยทำไมทำไมชอบหมูชมพู
แม่มันมันอยู่ในโครงซูเปอร์ทูไงพี่
อ๋อมันอยู่ในโครงซูเปอร์ทู
ใช่ผมชอบแล้วมันน่ารักลูกผมชอบ
ลูกผมชอบ
ใช่
สวัสดีครับชาวแก๊งครับสวัสดีครับ วันนี้ลงกี่เบอร์ครับ
หกเบอร์ครับ
หกเบอร์หกเบอร์ เอารถมากี่คัน
คันเดียวครับ
คันเดียว หกเบอร์มาคันเดียว โอ้โห
พลาดกันพลาด
คันพลาดบอกตรงๆนะทีมนี้เป็นทีมน้องใหม่ที่บอกตรงๆว่าไฟแรง วันนี้เต็มร้อยเอาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ ไอ้ไม่หวังเยอะด้วยเราเป็นคนหวังน้อยซะด้วยโอเคสู้ครับชนหมัดชนหมัดชนหมัดครับผมโอเค ก็ คร่าวๆคร่าวๆตรงจุดนี้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูเขาจะเตรียมแข่งกันแล้วไป
นะครับขาดเลนสองและเลน ไม่เย็นครับ ไปครับ แรงมาก โอเคครับชุดที่ยี่สิบหกมารอแล้วครับชุดที่ยี่สิบเจ็ดต่อแถวรอได้เลยครับ ตะแคงไปนะครับ ชุดต่อไปครับเชิญเลยขอรถรอได้เลยครับ โอ้โหมาแล้วครับแปดสิบเก้ามาต่อแถวรอได้เลยนะครับ มาแล้วครับไอเซโตะนะครับนำอยู่ครับโอ้โห โอ้แรงมากแรงมาก ไม่รอเพื่อนเลย รอบสุดท้ายครับกับไอเซโตะ ความไวเป็นของปีศาจครับ
นี่นี่ขนาดเปิดทิ้งแล้วนะเนี่ย
อ้าว เรียบร้อย ยกครับ
เปิดทิ้งแล้วนะเนี่ย
ชุดวิ่งแบบในนี้มืดจังนะ ชุดต่อไปรอได้เลยนะครับต่อแถวรอเลยครับ ชุดที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อแถวได้เลยครับยังไม่มีมาเลยนะครับ
พี่ด้วยเหรอ
ขาดเลนหนึ่งครับชุดที่สี่สิบห้ามาแล้ว
มึงอีกแล้วเหรอ เหี้ยแข่งกี่รอบก็เจอมึง ยกไปที่
หมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดหนึ่งร้อยห้าสามนะครับมีสลับ เช็คนิดนึงนะครับของพี่ชัยวัฒน์นะครับ
เฮ้ยลงไป อย่าหลุดเลยจ้า กูว่าอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอาแล้วเนี่ย
ครับชุดที่สามชุดที่สี่เตรียมตัวเลยครับ
สามพันห้าเลยเหรอครับ เอาละครับมาถึงบรรยากาศนี่เลยเห็นไหมแข่งขันกัน ใหญ่โตระโหฐานสนามแบบ
รอบสุดท้ายครับ
สบายสบายเลยนะครับเรื่องไฟฟ้าของกินจัดเต็มนะครับสปอนเซอร์มากมายกันเลยทีเดียวสำหรับร้านนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วย
อ้า ว เรียบร้อยครับผม
เสียงวันนี้ผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพิ่งหายหวัดมา เนาะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสัมภาษณ์หน่อยน้องรัก
เปิดรถได้เลยครับ โอเคตอนนี้
แบบว่า
รู้สึกรู้สึกยังไงกับทามิยาจันทบุรีจ๊ะ
เอ่อ
สนุกไหม
สนุกมากครับ
สนุกมากอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะ
ได้แล้วนะครับ เราได้แล้วนะครับเดี๋ยว
ครับ
โอเคแล้วเจอกันอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด
เรา จะแข่งกันทั้งหมดนะครับ
subscribe ให้ด้วยโอเค
ครับ
โอเคกด
สามชุดด้วยกัน
ชูมือไอ้โอเคฮะอันนี้ก็
หาหนึ่ง
เยาวชนของเราคนหนึ่งเนอะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับพรุ่งนี้ยี่สิบห้าอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ของจริงแล้วผมต้องบอกเลยว่าของจริงจริงๆนะฮะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อนักแข่งมันเยอะกว่านี้ คอยดูกันครับวันพรุ่งนี้ไป
เป็น รอบที่สี่กันนะครับ
มาดูบรรยากาศของงาน Open Box นะครับอันนี้คือแกะกล่องเล่นกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นรอบหาผู้ชิงคนสุดท้ายนะครับ เหลือสองคันแล้ว
เหลือสองคันครับ รอบแรกครับ
น้องเขียวใบเตยของเรานำอยู่นะฮะ
เอายังไงไปต่อไปต่อเลยเดิมครับ
ยังอยู่ฮะยังอยู่
เข้าสู่รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายแล้ว น้องเขียวใบเตยจะตามทันไหม
ดูพี่จันนี่ครับ แล้วก็เป็นน้องโต
โอ้ยน้องโต๊ดเข้าไปนะฮะ
เปิดรถว่างได้เลยและ สามสองหนึ่งไปครับ
รุ่นนี้ j cup นะครับผม บอกเลยว่าไม่มีใครแพ้ใครนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ความไวของปีศาจครับ รอบแรกผ่านไป
เอาเหลือคันเดียวแล้ว
วิ่งไม่ครบนะครับ รอบสุดท้าย อ้าว
เอา ยกเฉย อ่ะอย่างนี้เขาเรียกว่ายกนะฮะก็คือ ไม่มีใครเข้าเลยนะ
แปดสิบแปดเลนหนึ่งครับร้อยสามเก้าเลนสอง ไปแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นวันแข่งโควต้าวันสุดท้ายนะครับวันนี้เราจะได้รู้แล้วใครจะได้ไปเกาหลีนะ
เอาละครับรอบสุดท้าย
โอ้ย
และ เรียบ
เย้
มาครับมาครับเข้าข้างในได้อีก
พี่ต้นสุดรอรอไปเลย รุ่นหลักรุ่นหลัก
เดี๋ยวที่สองกันเลยครับ และ
ใครครับใครเอก
มาแล้วครับ เค เอ็ม ที่สามแล้ว
เอ้ยเอ้ย
พร้อมนะครับพร้อม
นี่แหละครับคือกีฬาแห่งมิตรภาพ
สามสองหนึ่งไปครับ
ไป โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยครบครบ
โอ้โห
โอ้ ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เมื่อกี้ได้อะไรไปแล้วพี่เอ๋ย
ได้ J ครับเลยครับผมรุ่นหลักครับ
รุ่นหลัก <laughs> แล้วรุ่นรุ่นรองรุ่นรองเอาไหม
รุ่นรองพีแม็กเอาครับผม
เอาแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าอันนี้คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจในภาคตะวันออกเรานะสำหรับ mini four wheel ผมบอกเลยว่า Red Fox อนาคตไกลแน่นอนให้ดูทุกคนโอ้โหทีมงานระดับคุณภาพนะฮะนี่ฮะพี่สุดยอดจริงๆพี่เมื่อกี้ผมนี่ผมยังขนลุกอยู่เลยจริงๆมันชิบหาย
ไม่คิดว่าผมจะเข้ามาด้วย
จริงๆ ถ้วยแรก
ลงไปหกเบอร์ด้วย
ลงหกเบอร์เฮ้ยถือว่าน้อยนะพี่นะโอ้สุดยอด
รถคันเดียวรถคันเดียว
รถคันเดียว
รถคันเดียว
มีรถคันเดียวเล่นหกเบอร์
คันใหม่นะครับ มากันใหม่ครับ
อนุมัติคันใหม่ครับโอเคดีใจด้วยครับผมโอเคขอบคุณพี่ๆ Red Fox ทุกคนนะครับสำหรับช่อง IZETO Channel ของเรานะครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ที่หกรอแล้วครับ
เก็บบรรยากาศต่อนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะฮะเป็นรุ่น B-Max นะครับโควต้าไปเกาหลีของเรา
ตัวที่สองครับ
ยาวๆกันไปนะครับแข่งกันอย่างเมามันอันนี้เพิ่งรอบแรกยังไม่หมดเลย
รอบที่
วันนี้ไม่รู้ตีสามจะเสร็จหรือเปล่า วับหมับไปแล้วหนึ่งนะฮะ อ่า
เดินครับชุดที่หกเข้าข้างในเลยนะครับชุด
ชุดต่อไปกันเลย
ชุดที่แปดต่อแถวครับ เจ็ดแปดต่อแถวเลย
มีทั้งพี่น้องชาวจันทร์และต่างจังหวัดมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเรฟงเรฟอกมากันให้หมด มากันให้รื่มเลย นะครับ
รอบที่สอง ชุดที่เจ็ดนะ
เหลือกี่คันครับเหลือกี่คัน
ยก
ยกครับ
เชิญครับ ชุดที่เจ็ดมาครบแล้วนะครับชุดที่แปดนะครับชุดที่
อ้าวมีพี่หนึ่ง เอส เค ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ว้าว โอ้ยหล่นไปแล้ว รอบสุดท้ายเหลือกี่คันครับเหลือคันเดียว
และเป็นรถไฟหลุดนะครับ
เป็นรถไดหมึกมากก็ให้นะฮะเขียวอื้อฮือไปเลย อ้าวเด็กสาวคนเดียวนะบอกเลยน้องเฟี้ยวแน่นอน
รอบที่สองครับชุดที่แปดนะครับแล้วก็ที่ที่เก้านะครับ
เสียใจกับน้องด้วยนะฮะเก็บรถไปก่อนนะขยี้ใบต่อไป อ้าวยกหรือเปล่า ยกนะครับ
ชุดที่แปดเชิญข้างในเลยครับ
ไปดูบรรยากาศรอบๆนะฮะมาดูบรรยากาศรอบๆอันนี้แค่ในสนามนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ
ชุดที่แปด ผ่าน
เก้าเก้าเก้า
เก้า
เก้าเก้า
ขอให้ครับ ชุดที่เก้าครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องพักของทางด้านนักแข่งนะครับ
ชุดที่เก้านะครับด้านในนะครับ
อันนี้จะเป็นออกโตปุสอันนี้จะเป็นทางด้าน
ชุดที่เก้าขอให้
เค อาร์ เค เอ็ม นะฮะนี่กำลังเคร่งเครียดกันเลยทีเดียว
ด้านในเลยนะครับชุดที่หนึ่งสี่ต่อแถวครับ
นะฮะ นี่อาจารย์ของผมเอง
สองเลนสอง
ยังไงอาจารย์ร้อยป่ะร้อยป่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดยอด นี่ครับเซียนบาสผมหน้าแดง แรงไม่ออกเป็นยังไงบ้างครับ ง่วงสู้ๆก่อนทีเว้ยเฮ้ย นี่ ท่านรองประธานเฟิร์สของผม
ครับผม
อีอี เป็นคนใช้ถุงยางเอ้ยถุงมือยางเป็นประจำนะฮะ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะ
เปิดฟัง
อาจารย์เอ๋
ชุดที่สิบมารอแล้วนะครับ
มาอีกหนึ่งจุดนะฮะตรงนี้ เป็นรวมจอมยุทธอีกหนึ่งจอมยุทธเลยนะฮะ อันนี้คือพี่หนึ่งของเรานะ อาจารย์เอ๋เอ๋ นะพี่เปาขอเสียงหน่อยเร็ว นี่ตอน บอกตรงๆนะตอนตอนไม่แข่งอ่ะน่ารักเรียบร้อยเจ้ะพอตอนแข่งเท่านั้นเสียงดังที่หาย ก้าวร้าวขึ้นมาทันทีเลย นี่ตัวเล็กของเรานะฮะคนนี้อนาคตทามิย่าเลยคนนี้เอาละครับนี่อีกหนึ่งทีมสำหรับชลบุรีเรานะครับนี่ เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้แข่งที่นี่ มันนะครับ
ครับหนาวดีครับ
มาอีกไหมครั้งหน้ามาอีกไหมมีอีก มาครับนี่ นี่อันนี้น้องมาทักถามว่าใช่พี่รูฟี่หรือเปล่าใช่ครับน้องอ่า ใช่ใช่ นี่รถเขาอย่างเท่ครับพี่น้องครับ ว้าเจอกันนักแข่งสาว บี แม็ก ตัวน้อยของเรานะฮะวันนี้มากับคุณพ่อใช่ไหมฮะอ่าคุณพ่อสนับสนุนวันนี้มาจันเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ให้ร้อยเลยใช่ไหมคะนี่วันนี้เอารถมากี่คันครับคนสวย แปดคันโอ้โห โอเคขอให้ได้ชัยชนะกลับไปไปเที่ยวเกาหลีให้ได้ โอเคไหมคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเอาแล้วผมเจอตัวจริงเคซิกแล้วนี่ไงโอ้โห นี่คือหนึ่งในรางวัลที่ไป J cup ที่ ได้ได้เป็นโควต้าเกาหลีอ่า โอเคครับพี่วันนี้ที่จันทร์ถือว่ายังไงบ้างครับพี่
สนุกดีครับ
สนุกดีเนาะยังไงฝากที่จันทบุรีด้วยแล้วนี่วันนี้มาอ่ากี่คันพี่
เอาเจมาสองคันครับมีแม็กคันหนึ่ง
เจ สอง บี Max หนึ่ง
ครับ
แล้ว B Max เป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ออกทะเลอยู่ครับ
ออกทะเลอยู่แล้วกี่เบอร์พี่เข้ากี่เบอร์ละ
เข้าไปเบอร์เดียวครับ
เข้าเบอร์เดียวได้พี่เบอร์เดียวก็เสียวได้ที่จันทบุรีมีเยอะฮะ
มาร่วมสนุก
ได้พี่โอ้พี่ผมบอกพี่ชอบโคตรชอบสไตล์พี่เวลาแข่งเลยมันที่หาย
มันมันครับ
ได้ครับความมันคือความขิงครับพี่โอ้พี่สุดยอดครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับผม เอาล่ะครับผมวันนี้มาเจอกับพี่ที่มาอยู่กับทีม เค เอ็ม นะครับพี่ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรฮะ พี่เคิลนะครับพี่เคิลนะฮะวันนี้สนุกมากไหมครับพี่ อ่าครั้งหน้าจันทบุรีจัดแข่งใหญ่มาอีกไหมพี่ มาเนาะโอเคครับผมชอบสไตล์รถพี่มากดุดันมากเลยนะโอ้แต่พลาดไปนิดนึงเนาะเป็นอะไรกับมุมนี้ หลุดหน่อยเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันอีกครั้งที่จันทบุรีแน่นอนเนาะพี่เนาะ ได้พี่แล้วเจอกันนะครับพี่ครับเอาไปครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
อ่าแข่งเจจบแล้วแล้วตอนนี้
ครับกำลังเตรียม B-Max ครับอีกรุ่นหนึ่ง
บีแม็กกี่คันกี่คันลูก
ผมเซ็ตมาสองคันครับจะเป็นล้อเล็กคันหนึ่งแล้วก็ล้อกลางเผื่อว่าหา setting ไม่ทันจะได้สลับคันลงได้เลย
อ๋อ
ใช่
นี่ครับนี่คือรถน้องเอฟอันนี้คือล้อเล็ก
ล้อเล็กครับอันนี้ล้อกลาง
อันนี้ล้อกลาง อันไหนล้อใหญ่
ไม่
ไม่มีไม่มี
แล้วก็ไม่ล้อเล่นด้วย
โอเค ร้อย
ไม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ให้เท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ร้อยแล้วครับอยู่ที่อยู่ที่คนอื่นด้วย
อ่า ความคาดหวังไปเกาหลีไหม
ถ้าไม่ไปเกาหลีผมก็จะไปซื้อเกาเหลามากินแล้วครับ
โอเคโอเคโอเคถ้าถ้าไปเกาหลีไม่ได้เดี๋ยวพี่พาไปพัทยาก่อน
เฮ้ย ไป <laughs> ไปเลยได้ไหม
โอเค ไปวันนี้เลยนะ โอเคโอเคครับเจอกันเจอกันขอให้โชคดีครับ
ครับ
เอาละครับเริ่มความมันกันเลยดีกว่า
หนึ่งไปครับ ไปครับหมุนตัวยังไงรอบนี้ สามหนึ่งที่เอาครับ ที่สี่ที่ห้านะครับโอ้โหไปแล้วสามหนึ่งแล้ว ไม่ไม่พ้นนะครับ รอบสุดท้าย ไปแล้ว
เอ้ยเกือบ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  นี่คือที่สี่แล้วพี่คนเมื่อกี้ได้ที่ห้าไปนะครับ เอาละครับอันนี้คือคู่ชิงแล้วครับหนึ่งสองสามจะรู้แล้วว่าใครจะได้ไปเกาหลีอ๋อเขาได้ไปอยู่แล้ว
มาเรียกครับ เดี๋ยวต้องเรียกต้องเรียกเสียงเชียร์ก่อนเรียกเสียงเชียร์ก่อนครับ รู้สึกน้ำเสียงเอารถมาก่อนเอาละครับ
นี่
เลนที่หนึ่งครับเลนที่แปดกับพี่โจครับพี่โจ
น้องตัวเล็กของผม
เลนที่สองครับพี่สมเจครับ เลนที่สามพี่โจพีพีครับ โอเคพร้อมกับรถนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่เป็นคนลงให้นะครับ สามสองหนึ่งไปครับ
ไปกันเลยครับความมัน
เรามาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ไป ยังอยู่กันครบนะครับ ดูไหมยังอยู่ครับยังอยู่ครับตอนนี้ยังอยู่เลยครับ เอาละยังอยู่นะครับทุกท่าน ยังอยู่ครับ และ
ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ไปแล้ว เอาละครับเรามาเจอกับพี่โอเพจจันทร์ของเรานะครับผมอ้าวมาขอความรู้สึกจากพี่หน่อยวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ให้เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับผม
โอ้โหมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เช้าครับผมห้าง
ได้ซื้อ
ห้างยังไม่เปิดครับ
ห้างยังไม่เปิดซื้อน้ำเต้าหู้กินรอ
ครับผม ครับยืนรออยู่ข้างหน้า
อ่า แล้ววันนี้กิจกรรมสนุกสนานมากเลยไม่ท่าว่าจะย้ำอะไรนะ Open Box Upgrade นั่นเอง
สนุกมากครับกิจกรรมนี้ครับผม
แล้ว ใช่ครับแล้วอันนี้เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เหมือนอยู่ในห้องเรียน
ครับได้มาเจอพี่ๆน้องๆครับเพื่อนๆครับ
นะ ใช่ ก็คือ Open Box ที่ประกอบตรงนี้เลย
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าผมบอกเลยว่ากิจกรรมของจังหวัดจันทร์เจ๋งมาก
เจ๋งจริงๆครับ
เนาะ อ่าแล้วในอนาคตอยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้นกับจังหวัดจันทร์ไหมฮะ
ก็อยากให้มีกิจกรรมนะครับการแข่งขัน Tamiya Mini four wheel นะครับเชิญท่องเที่ยวเชิญชวนจากหลายๆจังหวัดมาร่วมกันแข่งขันที่บิ๊กซีจันทบุรีครับผม
ครับอ่าขอความรู้สึกจากการแข่งขันครั้งนี้หน่อยครับพี่
การแข่งขันครั้งนี้นะครับก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกนะครับมีมิตรภาพร่วมกันมีความสามัคคีในหมู่คณะรวมถึงได้มานั่งจับกลุ่มทำกิจกรรมดีๆร่วมกันครับผม
ใช่ครับเมื่อกี้เราก็นั่งทำรถพร้อมกันเลยนะพี่เนาะแข่งด้วยกันสนุกสนานมากเลยพี่
ใช่ครับ สนุกมากครับ
อ่า แล้วมีอะไรฝากอีกไหม
ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอื่นก็ตามนะครับ ถ้าสนใจกับ Tamiya Mini Four Wheel นะครับ ก็ขอเชิญที่ บิ๊กซีจันทบุรีนะครับ มีสนามครับมีสนามอย่างนี้นะครับ
ได้เลย นี่นี่สนามให้ดู โอ้โหสนามอลังการงานสร้างบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยแจ๋ว
เยี่ยมครับ
โอเคครับอ่าเรามาสัมภาษณ์เฮียรี่เราหน่อยฮะเฮียรี่ครับ
ครับ
ครั้งนี้ ระดับไหนครับระดับไหน
ระดับจังหวัดของเรานี่แหละครับ
ระดับประเทศสิครับพี่
อ่าจังหวัดของ
ระดับประเทศ
ครับ
อ่า
ระดับประเทศครับ
วันนี้นี่บอกตรงๆนะดูดูดูสายตานะอิดโรยมาก คือร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสำหรับเฮียรี่ของผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่ครับ
นะฮะบอสใหญ่แห่งวงการธรรมญาติจันทบุรีเรา
ครับ
นะครับอ่าอันนี้โควต้าไปประเทศอะไรครับ
ปีนี้ไปเกาหลีใต้ครับ
เกาหลีใต้อ่าอันนี้เป็นของขวัญที่แบบมอบให้เป็นแบบวัน relax ถูกต้องไหม
ใช่
อ่ามีรุ่นสองรุ่นเนาะ
ใช่ครับ
อ่าขอความรู้สึกหน่อยครับว่างานครั้งใหญ่ครั้งนี้ดีใจขนาดไหนครับ
รู้สึกดีมากที่ว่าเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันครับแล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองมาก รู้สึกดีจริงๆครับ
ครับผม
ดีมากครับ
นี่นี่
ไว้เชิญเพื่อนๆมามาเล่นด้วยกัน
อ่ากำลังจะบอกว่าฝากอะไรหรือเปล่าเอาฝากยาวๆหน่อย
ครับ ก็ฝากสนามทามิยาบิ๊กซีจันทบุรีด้วยนะครับก็เป็นสนามของจันทบุรีนี่แหละจะมาเล่นได้ทุกคนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเล่น
อ่าบอกเลยว่าบอสผมใจกว้างมากนะสำหรับจันทบุรีเราเนาะ
ครับ
บอกเลยว่ามาซื้อสินค้าก็ได้อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
โอเคไปเลย
นะโอเคเดี๋ยวไปดูเลยโอเคอ่านี่สินค้าของที่นี่นะเยอะแยะมากมายนะลงก่อน นี่ไม่ว่าจะรถกล่องนะโอ้โห นี่นี่น้องหมาน้องแมวเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่แมกนัมโซนิกก็มีนะแปลกๆแบบพี่มังกรทองก็มาว้า เห็นไหมฮะมีทุกรุ่นทุกแบบ อยากแรงอยากเจ๋งนี่เรามีหมดนะฮะมอต้งมอเตอร์เครื่องตรงเครื่องแต่ง มีหมดนะฮะตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบกันไปเลยทีเดียว อ่า